ไหมกลัวกูไหมนี่กูมีชุดเพชรเลยนะเว้ย มึงกลัวกูหรือเปล่า อะไรล่ะกูเก็บสองอ่ะ ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับตั้ม TC Gamer TV นะฮะซึ่งวันนี้เราจะมา ทำ challenge ที่มีชื่อว่าเกราะปลอมนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นเกราะปลอม นั่นเองนะใครไม่รู้เขาอาจจะรู้ก็ได้อะซิว่ามีใครเขาจะรู้หรือเปล่าว่าผมใช้ จริงๆมันไม่ใช่เกราะเพชรนะครับแต่มันเป็น skin เกราะปลอมนั่นเองนะฮะ โอ้ยทำไมวันนี้มันแปลกๆแปลกวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะไหมกลัวกูไหมนี่กูมีชุดเพชรเลยนะเว้ย มึงกลัวกูหรือเปล่า อะไรล่ะกูเก็บสองอ่ะ ว่ายังไง จ๊ะ I'm full diamond <laughs> fake มึงกลัวกูเปล่าฮะ มึงกลัวกูหรือเปล่าไงนะ คล้ายๆเราทำในเนี่ย challenge ไอ้นี่เป็นในตัวด้วยนะฮะ โอ้ยชิบหาย เนี่ยกูมีชุดเพชรนะเว้ย ไม่กลัวเหรอ เอ้ยกูมีชุดเพชรนะเว้ย กลัวกูเปล่าเอ้ยเดี๋ยวกูจะตายละ โอ้ยเหี้ยแหลกชิบหาย เฮ้ยพวกมึงจงจำไว้ดีๆกูมีชุดเพชรเข้าใจไหม กูมีชุดเพชรเลยนะเว้ย ชุดเพชรปลอม <laughs> เขาจะรู้หรือเปล่าเขาจะรู้หรือเปล่า ไปสิคะเราอะไรจ๊ะ แย่ของกูเหรอ โอเคโอเคกูมีชุดเพชรนะเว้ยอ่ะหือหือกลัวเปล่ากลัวว่าฮะ กลัวกูหรือเปล่า เข้าใจกูไหม เข้าใจไหมฮะ ไอ้ชุดเพชร ตกแม่งเลย ไหนใครหือไหนใครหือไหน กูชุดเพชรนะเว้ย มึงไม่เห็นนี่เหรอหือกูอ่ะ โอ้ชิบหาย โอ้ยเวน อย่ามาโดนของกู โอ้ยที่แท้ชุดเหล็กปลอมว่ามึงอะ กูมึงให้กูแหลกเลย โอ้ยตายเหอะไอ้ฟิวเว้ย ฟิวหลีคุงไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ มึงไปไหนอะโอ้ยเวน ฟักอยู่ โอ้ยหน้าจอสะบัด เฮ้ยทำไมมันตีไม่ได้เอ้า ไอ้เชี่ยดาบหายนี่ไม่ได้สักทีเนี่ย ไฟฟ้าเน่าๆมากตอนนี้ ไฟไม่โคตรเน่าอ่ะบอกเลย เฮ้ยอะไรกูมีชุดเพชรนะเว้ยสัส เอ้ยนี่เอ้ยนั่นแหละ กูมีชุดเพชรกูบอกแล้ว อะไรของมึง กูมีชุดเพชร ไหนคนไหนอีกวะ อย่าให้ผมเจอนะ เจอแล้วจะฟัด เฮ้ยคนอยู่กลางว่ะมีคนมากลางว่ะ เอาไง เอาไงอีเด็กดอก เจอทีมก็ทีมวะ ทีมก็ทีมก็ได้โอ้ยใครก็โทรมาจากขวา ทีมไหมกูชุดเพชรนะเว้ยชุดเพชรนะเว้ยเฮ้ย ชุดเพชรนะ ไอเชี่ยลงได้ควายมากเนี่ยเอ้ยอยู่เค้กไป จัดการเลยมึงโอ้ยลีลาพิษด้วยเหรอ เออเจงกิ้วมาก รู้ป่ะว่ากูมีดาบเพชรเอ้ยมีชุดเพชรอะ ชุดไดมอนด์เลยนะเว้ยคล้ายๆกับแบบเล่นไม่มีชุดก่อนนั่นแหละก็ประมาณนั้นว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะ ข้างบนเฮ้ยมานี่ดิ ผมตั้งใจแล้วว่าผมจะเล่นแบบใครมันก็โทรมาจากวัง ขอไม่รับนะไว้ทอดมาแน่แน่ โอ้ยสองคนเลยเหรอ หืออะไรล่ะหืออะไรล่ะ เออนั่นแหละอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้สัส สองคนมาอ่ะ มาเลย โอ้ยใครมันก็โทรมาอย่างเลย มา เอาเลยแล้วกันนะเอาเลยละ เอาเลยละ เอาเลยละเอาเลยละ โอเคนะ โอ้ยเค ก็เรียกว่า ชุดเกราะเพชรเนี่ย GG นะผมโอเคแล้วใครสนใจเล่นก็ไปเล่นได้นะเอาไปเล่นได้นะครับกับ skin เกราะปลอมอย่างนี้นะฮะ แล้วผมจะอาจจะขออีกท้าอีก3คนนั่นก็คือ1 GF Game Master นะฮะ ทำด้วยนะจ๊ะ เอ้ยกูยังไม่ได้ทำเป็นนี่นี่ว่าเออที่เขาตีมือสามเนี่ยเออยังไม่ทำเลยเดี๋ยวค่อยไปทำขี้เกียจตอนนี้ง่วงง่วงชิบหาย ท้าดีไหมวะเออใครเอาไปเล่นก็อ่ะเอาไปเถอะโอเคนะฮะไม่ท้าแม่งแล้ว ใครเอาไปเล่น <laughs> โอเคแล้วผมไปเจอในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย